สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็นวันอังคารที่ 16 เดือนมกราคมปี 2024 ขอบคุณสำหรับพระคำของพระเจ้านะคะ ที่เรามีโอกาสที่จะมาใคร่ครวญด้วยกัน วันนี้หนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่า อยู่ในสายตาของพระเจ้า ผ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 33 ข้อที่ 18 ถึง 19 นะคะ พระคำพระเจ้ากล่าวไว้ว่าดูเถิดพระเนตรของพระเจ้าอยู่เหนือผู้ที่ยำเกรงพระองค์ เหนือผู้ที่หวังในความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงช่วย กู้จิตวิญญาณของเขาจากมัจจุราช และให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้ในเวลากันดารอาหาร พระคำของพระเจ้าตอนนี้ ทำให้เราได้เห็นถึงผู้เขียนนะคะ ที่ได้เขียนด้วยความมั่นใจถึง สิ่งที่พระเจ้าทรงมีต่อชีวิตของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านะคะ ในสองข้อนี้ทำให้เราเห็นว่า เราทั้งหลายหรือว่าคนทั้งหลายที่ยำเกรงพระเจ้า นั้นเขาจะดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความหวังใจในความรักที่พระเจ้ามีต่อคนคนนั้น ฉะนั้นคนที่ ยำเกรงพระเจ้าสิ่งหนึ่งที่เขามีนั่นก็คือการมั่นใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าในชีวิตของ เขาเอง ฉะนั้นเมื่อเราดูพระคัมภีร์เราจะเห็นว่า มีผู้ที่ยำเกรงพระเจ้ามากมาย ผู้ที่ติดตามพระเจ้าด้วยความยำเกรงมากมาย ที่พวกเขาเองก็ประสบกับความทุกข์ยากลำบากด้วยนะคะ และเขาก็เจอการข่มเหงด้วย เหมือนในเวลานี้ผู้เขียนกษัตริย์ดาวิดเอง ในเวลาที่ท่านติดตามพระเจ้า เราพบว่าท่านรักษาชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า แล้วก็เชื่อฟังนะคะ ให้เกียรติ คนที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรร แต่เราพบว่าแม้ในขณะที่ท่านยำเกรงพระเจ้า แล้วก็ เชื่อฟังพระเจ้า ท่านเองก็ยังต้องประสบกับการ คิดร้ายจากกษัตริย์ซาอูล แล้วก็ตามล่าฆ่าด้วยนะคะและท่านเองก็ต้องหนี หลายครั้งหลายคราและท่านเผชิญกับความยากลำบากมากมาย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนั่นก็คือว่า คนคนนี้หรือว่าหลายหลายคนในพระคัมภีร์นั้น เขาเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่หรือ แต่ทำไมพวกเขายังเผชิญกับความยากลำบาก แล้วทำไม พวกเขายังคงสามารถที่จะดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า แม้พวกเขาจะเผชิญกับความยากลำบากล่ะนะคะ ถ้าเขาสู้เขาอาจจะชนะ เพราะว่าเราพบว่ากษัตริย์ดาวิดมีหลายครั้งที่ท่านมีสิทธิ์นะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะสามารถที่จะฆ่ากษัตริย์ซาอูลด้วยนะ แต่ท่านก็ไม่ได้ทำ การที่ท่านไม่ได้ทำนั้นก็เพราะว่าท่านยำเกรงพระเจ้า ท่านก็ยังคงต้องเผชิญกับความยากลำบาก เพราะท่านยำเกรงพระเจ้า แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากชีวิตของกษัตริย์ดาวิดนั่นก็คือ ท่านมีความหวังใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า ท่านหวังใจและมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อท่านเอง ฉะนั้นท่านเรียนรู้ที่จะวางใจ และเรียนรู้ที่จะรอคอยเวลาของพระองค์นะคะ สิ่งที่ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งนั่นก็คือ กษัตริย์ดาวิดเองก็มีหลายครั้งที่ท่านอยู่ในความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อชีวิตของท่าน เหมือนในขณะที่ซาอูลจับหอกกำลังจะทิ่มแทงท่านเอง ท่านก็หลบทัน ท่านก็พ้นจากความอันตรายต่างๆด้วยเช่นเดียวกัน ทำให้เราเห็นว่าผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านั้นชีวิตของเขาอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้า พระคัมภีร์ในข้อที่ 19 บอกว่า เพื่อพระองค์จะทรงช่วยกู้จิตวิญญาณของเขาจากมัจจุราช และให้เขาดำรงชีวิตอยู่ในเวลากันดารอาหาร ที่นี่เราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าอยู่สองอย่างเลยนะคะ ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าแน่นอนว่าจิตวิญญาณของเขาได้รับการช่วยกู้ให้รอดจากความตายในความบาป ข้อ 19 บอกว่าจิตวิญญาณของเขาจะได้รับการช่วยกู้ให้พ้นจากมัจจุราช มัจจุราชหมายถึงความตายในความบาป พระเจ้าจะทรงช่วยกู้คนคนนั้นที่ยำเกรงพระเจ้า และอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเห็นสิ่งที่เห็นพระคุณของพระเจ้าในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ นั่นก็คือ และให้เขาดำรงชีวิตอยู่ในเวลากันดารอาหาร กันดารอาหารหมายถึงในเวลาที่เราประสบความทุกข์ยาก ในเวลาที่เผชิญกับภัยพิบัติ หรือความยากลำบากต่างๆนะคะ ในเวลานั้นเองเขาจะยังคงดำรงชีวิตอยู่ เขาจะสามารถผ่านพ้นความยากลำบากนั้นไปได้ นี่คือชีวิตที่มีการพิทักษ์รักษาจากพระเจ้า เพราะว่าคนคนนี้อยู่ในสายตาของพระเจ้า อยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าอยู่ พระเจ้ายังคงปกป้องและดูแลเขาอยู่นะคะ เราเห็นผู้รับใช้ในพระคัมภีร์หลายคนเลย ที่เขาเองผ่านพ้นความยากลำบาก ความทุกข์ยากลำบาก ในเวลาแห่งความยากลำบาก พระคัมภีร์ใช้คำว่าเวลากันดารอาหาร นั่นหมายถึงเวลาแห่งความยากลำบากของชีวิต เป็นธรรมชาติของชีวิตเรานะคะ ที่เราจะมีทั้งเวลาที่สุขสบายและยากลำบากด้วย เมื่อเราเผชิญกับความยากลำบาก หลายครั้งเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ พระเจ้าอยู่ที่ไหน ทำไมพระองค์ถึงให้เราเจอเรื่องราวแบบนี้ ทำไมพระองค์ถึงให้เราทุกข์ใจขนาดนี้ ทำไมความยากลำบากหรือความทุกข์ขนาดนี้เนี่ยต้องถาถมเข้ามาในชีวิตของเรา เวลาที่เราเจอความยากลำบาก เรารู้สึกว่าปัญหามันใหญ่มากเลยนะคะ และเรารู้สึกว่าเราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไง มันใหญ่ขนาดนี้ และเราก็อ่อนแอขนาดนี้ เราเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้ เราจะก้าวผ่านมันไปได้ยังไง หลายครั้งเรารู้สึกว่าพระเจ้าทิ้งเราแล้ว จริงๆนะคะ ปัญหาทำให้เรา รู้สึกแบบนั้นจริงๆ แต่คนที่วางใจในพระเจ้าเนี่ย เขาจะยังคงหวังใจและมั่นคงอยู่ในความรักของพระเจ้า ความรักของพระเจ้านี้เองจะทำให้เขามีพลังที่จะขับเคลื่อนตนเอง แล้วก็ทำให้เขามีพลังที่จะสามารถที่จะทนต่อความยากลำบาก พี่น้องที่รักคะ เวลาที่เราเจอกับปัญหาความยากลำบาก ให้เรามั่นใจว่าเราไม่ได้เดินไป เพียงคนเดียว แต่เรามีพระเจ้าที่เดินเคียงข้างเรา ถ้าเราได้ฟังคำหนุนใจคำเทศนา จากอาจารย์นิกรนะคะ เราจะพบ ความจริงอย่างหนึ่งว่า หลายครั้งเราอ่อนแอเกินกว่าที่เราจะก้าวเดิน แม้ในเวลาที่เราอ่อนแอแบบนั้นเราไม่อยากที่จะทำอะไรแล้วเนี่ย พระเจ้าก็ยังคงอุ้มเรา พระองค์ทรงอุ้มเราแล้วก็เดินไปข้างหน้าเพื่อที่จะนำเราให้ผ่านพ้นความยากลำบากนั้นอยู่ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตของผู้ที่ยำเกรงในพระเจ้า ฉะนั้นแม้ในเวลาที่เราเจอกับสถานการณ์การกันดารอาหารหรือความยากลำบาก พระเจ้าก็ยังคง ช่วยเราอยู่ พระเจ้าก็ยังคงอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะนำเราให้เราผ่าน เวลานี้ไปได้ เวลาที่เราอ่อนแอเราก็สามารถที่จะอ่อนแออย่างเต็มที่กับพระเจ้าได้เลยนะคะ เราร้องไห้กับพระเจ้า เรา ใคร่ครวญกับพระเจ้า เราวิงวอนพระเจ้า เหมือนเด็กคนหนึ่งที่เขาอ่อนแอ แล้วก็กำลังร้องไห้อยู่ต่อหน้าคุณพ่อคุณแม่ของเขา เราก็สามารถทำแบบนั้นได้เลย และพระเจ้าจะไม่ดูหมิ่นความอ่อนแอของเรา ไม่ดูหมิ่นจิตใจที่ชอกช้ำของเรา ไม่ดูหมิ่นความรู้สึกแห่งความอ่อนแอหวั่นไหวของเราเลยนะคะ พระองค์ทรงเข้าใจและพระองค์ใส่ใจ พระองค์จะช่วยเรา นั่นคือสิ่งที่พระคำของพระเจ้ากำลังหนุนใจเรา ฉะนั้นเมื่อเราอ่อนแอแล้ว เรามีระยะเวลาที่อ่อนแอเราเองก็เข้มแข็งขึ้นในพระเจ้า เพราะเรารู้ว่าพระเนตรของพระเจ้าสายตาของพระเจ้าเพ่งมองดูเราอยู่ และพระองค์ก็อยู่ตรงนี้เพื่อที่จะช่วยเรา เราขาดกำลังเราขอกำลังจากพระเจ้าเราขาดสันติสุขเราขอสันติสุขจากพระเจ้าเราขาดความชื่นชมยินดีเราขอความชื่นชมยินดีจากพระเจ้าเราขาดความสามารถเราขอความสามารถนั้นเพื่อที่เราจะเดินไปข้างหน้าเพื่อที่เราจะปฏิบัติพระองค์เพื่อที่เราจะเป็นผู้ที่ มีกำลังในการที่จะสามารถดำเนินชีวิตเป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าต่อไป ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าเราจะขาดสิ่งใดพระเจ้าอนุญาตให้เราทูลขอพระองค์ด้วยความ ชื่นชมยินดีพระองค์ปรารถนาที่จะช่วยเรา ฉะนั้นวันนี้อยากให้เรามั่นใจว่าเราอยู่ในสายตาของพระเจ้าเสมอพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งเราเลยนะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณในความรักของพระองค์ที่มีต่อเราทั้งหลายเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราและความรักของพระองค์มั่นคง และไม่เปลี่ยนแปลง หลายครั้งเราอาจจะหวั่นไหวอ่อนแอเปลี่ยนแปลง บางครั้งเรารู้สึกตนเองเข้มแข็ง บางครั้งเราก็รู้สึกตนเองอ่อนแอแต่เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักเราทั้งหลายแม้ในเวลาที่เราอ่อนแอพระองค์ก็ทรงรักเรา และพระองค์อยู่เคียงข้างเพื่อที่จะช่วยกู้เราเพื่อที่จะให้กำลังกับเราเสริมเรี่ยวแรงกับเราขอพระเจ้าช่วยให้เราทั้งหลายเองที่จะมีกำลังในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตและมีกำลังในการที่จะเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในทุกๆวัน เพื่อที่เราจะสามารถมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ไม่ใช่แค่วันนี้แต่ทั้งวันนี้พรุ่งนี้และอนาคตของเราต่อๆไปด้วยขอพระเจ้าทรงโปรดใช้ชีวิตของเราทั้งหลายและทรงโปรดนำใจของเราให้เข้มแข็งอยู่เสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ